สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับขอรับนิดหนังสือพิมพ์สปอร์ตพู ราสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วันอาทิตย์ที่ 17 เมษายนนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงเต็มไปด้วยความน่าสนใจเยอะเหมือนเช่นเดิมนะครับในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอล 3 คู่นะครับใน 3 ลีกของยุโรปนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับ LINE @Tiger 999นะครับ LINE @TIGER 999นะครับทางเลือกที่มั่นคงนะครับปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับฝากไปที่ LINE @Tiger 999เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นการเจอกันระหว่างบีเรเฟลเปิดบ้านพบกับบาเยิร์นมิวนิกผลงานตอนนี้ของทางเจ้าบ้านตกลงไปนะครับพวกเขาต้องมาหนีตกชั้นเต็มตัวนะครับแล้วก็นักเตะเนี่ยฟอร์มหลุดนะครับอย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับแรงจูงใจมีมากกว่าแล้วก็สภาพร่างกายสดพร้อมมากกว่านะครับเนื่องจากได้พักมาเต็มที่นะครับเจอกับทางจ่าฝูว่าที่แชมป์อย่างบาเยิร์นซึ่งเกรดศักยภาพเนี่ยเหนือกว่าเยอะนะครับเพียงแต่ว่าผลงานช่วงหลังของบาเยิร์นเนี่ยตั้งแต่กลับมาเตะกันต่อในช่วงปีใหม่เนี่ยพวกเขาผลงานตกลงไปเยอะมากครับสภาพร่างกายของนักเตะเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยฟิตนะครับแล้วก็การที่ล่าสุดครับพวกเขาตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยการแพ้ต่อบียาร์เรอัลตรงนี้ครับทำให้ทีมเนี่ยเล่นกันแบบเสียความมั่นใจมากขึ้นแท็กติกการทำทีมของยูเลียนนาเกลมันเนี่ยถูกโจมตีเยอะมากครับแล้วก็ผลงานช่วงหลังเกมรุกก็เริ่มฝืดนะครับแล้วก็เกมรับเนี่ยมีปัญหาเป็นอย่างยิ่งวันนี้ครับมาเยือนทางเจ้าบ้านนะครับซึ่งสภาพร่างกายสดมากกว่านะครับเป็นบอลที่แรงจูงใจเยอะกว่าต้องการดีตกชั้นกำแพงครับเปิดมาให้ที่เสือใต้นะครับเป็นต่อที่ 2.25 นะครับผมมองว่าเสือใต้ชั่วโมงนี้ไม่ดุนะครับโอกาสบุกมายิงขาดเป็นเรื่องยากมากกัดฟันครับเชียร์บอลรองเชื่อว่าบิเลเฟลครับสู้ได้แล้วก็อย่างน้อยจะไม่แพ้เละเทะคารังนะครับเชียร์บอลลองเชียร์ทางบีเรเฟลนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเป็นการเจอกันระหว่างโอลิมปิกลียงเปิดบ้านพบกับบอกโด OL หลังจากล่าสุดนะครับตกรอบฟุตบอลยุโรปนะครับตรงนี้ครับทำให้พวกเขาเนี่ยเล่นกันแบบเสียความมั่นใจนะครับแล้วก็สภาพทีมเนี่ยการขาดมักซองกากาแนตกองกลางตัวเก่งกับโกมือนะครับอย่างแอนโทนีโรเปสตรงนี้ครับทำให้แดนกลางกับแผงหลักเนี่ยค่อนข้างเยอะครับตอนนี้สถานการณ์ในลีกพวกเขาค่อนข้างลอยตัวนะครับเจอกับทางบอกโดนะครับซึ่งตอนนี้เป็นบอลที่หนีตกชั้นอย่างเต็มตัวนะครับแล้วก็3เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาดีขึ้นมาเยอะมากนะครับเก็บมา7แต้มแล้วก็สภาพร่างกายเนี่ยฟิตมากกว่าความพร้อมมีมากกว่ากำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่รีโจนนะครับเป็นต่อที่ 1.5 ผมแน่ซื้อใจบอลหนีตายนะครับแล้วก็บอลที่พร้อมมากกว่าเชื่อว่าวันนี้ครับบอกโด จะไม่แพ้เละเทะกลับออกมานะครับแล้วก็ปิดท้ายครับไปกันที่ฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีนะครับเป็นการเจอกันระหว่างคาซิมปาซาเปิดบ้านพบกับอาดาน่าเดเมียสปอร์ตครับผลงานของเจ้าบ้านดีขึ้นมานะครับ5เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขากำชัยได้4เกมแล้วก็แพ้เพียงแค่1เกมครับแต่ปัญหาหลักคือเกมรับที่ยังค่อนข้างยุบนะครับวันนี้ครับเจอกับทางอาดาน่าเดเมียสปอร์ตนะครับซึ่งผลงานช่วงหลังก็กลับมาแกร่งนะครับ3เกมหลังสุดเก็บมา7แต้มและแท็กติกการทำทีมของกุนซือวินเชนโซมอนเตรานะครับต้องบอกว่าเป็นบอลที่เขี้ยวครบเครื่องมากกว่าพวกเขายังต้องการรุ้นโควต้าอยู่นะครับแล้วก็เรื่องของแท็กติกการเล่นเนี่ยดูหลากหลายยืดหยุ่นมากกว่ากำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่คาซิมปาซ่านะครับเป็นต่อที่ 0.25 นะครับผมแนะเชียร์2หน้าของทางทีมเยือนมองว่าวันนี้อาดาน่าเดเมียสปอร์จะไม่แพ้กลับออกมานะครับวันนี้ครับ3คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันอาทิตย์นะครับเชียร์บอลรองทั้ง3ทีมนะครับเชียร์บีเลเฟลเชียร์บอกโดและเชียร์อาดาน่าเดเมียสปอร์นะครับขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆหัวรวยไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ